วันนี้ไอ้ TikBaDai มาเล่าเรื่องตลกหรือว่าเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับ แต่วันนี้จะมาอู้ถึงปัญหาตี้ปะในกู้วันนี้นะครับ เป๋นปัญหาตี้กวนใจ๋มาเมิน ยิ่งเวลาตี้ถ่ายทำคลิปแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป๋นหนักขึ้นเรื่อยๆครับ ใผเกยมีอาก๋านจาอี้พ่องครับ ต๋าผ่อบ่ชัด ผ่อหน้าจอมือถือแล้วเบลอๆ หันเป๋นภาพซ้อนนะครับ ต้องยีต๋าผ่อตลอดเลย หรือเริ่มหันเป๋นสีดำๆนะครับ หันเป๋นใยกำปุ้งดำๆลอยไปลอยมาในต๋า อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ เพราะหมอเปิ้นบอกว่ามีความเสี่ยงตี้จะเป๋นวุ้นในต๋าเสื่อม ซึ่งอันตรายขนาด เพราะว่าสามารถทำหื้อต๋าบอดได้ โดยเฉพาะวัย สี่สิบ บวก ห้าสิบ บวก อันนี้ต้องระวังนักขึ้นไปแหมนะครับ สำหรับอ้ายติ๊กเองนะครับ ด้วยต้องทำงานอยู่หน้าจอมือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงต๋อนถ่ายทำคลิปก็ต้องโดนแสงไฟจ้าๆนะครับ แสงไฟแฮงๆเนาะ ก็เลยส่งผลกับต๋าอย่างหลีกเลี่ยงบ่ได้ อาก๋านตี้ปะก็คือต๋าพร่านะครับ ต๋าเบลอนะครับ ผ่อตั๋วหนังสือบ่ชัดเจนครับ ใผตี้มีอาก๋านอย่างตี้บอกไปตะกี้นะครับ บ่ดีป่อยละไว้นะครับ อ้ายติ๊กเองก็ลองมาหลายวิธีแล้วก็บ่เวิร์กเต้าใดนะครับ จ๋นมาปะใส่ตั๋วนี้นะครับ อันนี้คือลูทีน่านะครับ ตั๋วนี้คือเจ้าหมู่แนะนำกั๋นมานักขนาดเลย อ้ายติ๊กก็เลยลองมากิ๋นผ่อพ่องนะครับ อันนี้ลองมาได้สักหว่างนึ่งละนะครับ ก็ฮู้สึกว่าต๋ามีความชุ่มชื้นขึ้นนะครับ ต๋าใสขึ้น ผ่อหน้าจออ่านตั๋วหนังสือได้ดีขึ้นนะครับ ก็อยากจะหื้อทุกคนได้ลองกั๋น รับรองว่าจะติดใจ๋นะครับ ซื้อหื้อป้อหื้อแม่ ซื้อหื้อคนตี้เฮาฮัก ราคาก็บ่แปงตวยนะครับ ลูทีน่าเปิ้นเป๋นตั๋วจ้วยในก๋านบำรุงสายต๋านะครับ ตี้มีลูทีนและก็ซีแซนทีน จ้วยเพิ่มประสิทธิภาพในก๋านมองเห็น ลดอาก๋านต๋าแห้ง แสบต๋า ต๋าพร่ามัวจากก๋านใจ๊มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับ จ้วยชะลอและก็บรรเทาอาก๋านโรคต๋าต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นจอประสาทต๋าเสื่อม ต้อหิน ต้อกระจก เบาหวานขึ้นต๋า เปิ้นคิดค้นสูตรโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สกัดจากดอกแมริโกลด์บริสุทธิ์เข้มข้นจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาโตย แล้วก็มาตรฐานก๋านผลิตเปิ้นคือเทียบเท่ากับก๋านผลิตยาเลยนะครับ แคปซูลเม็ดน้อยกิ๋นง่ายครับ ลูทีน่าย้อนวัยหื้อดวงต๋า ใผตี้สนใจ๋นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตี้เพจลูทีน่าวิตามินบำรุงสายต๋านะครับ หรือโทรศัพท์สั่งซื้อได้ตี้เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ครับ